สวัสดีเพื่อนๆชาว Mustplay ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมมีโอเลียนและเกม Guardian Tales กันอีกครั้ง ในวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเขาวงกตพร้อมวิธีผ่าน หก ด่านยากในเกมกัน ดันเจียนเขาวงกตนั้นคือหนึ่งในดันเจียนประจำเกม Guardian Tales ที่มีความง่ายอยู่ในระดับปานกลาง เพราะมีของยากกว่านั้นรออยู่เยอะ แต่ด้วยการที่ข้อมูลของดันเจียนเขาวงกตมันมีค่อนข้างเยอะ และบางปริศนามันก็ไม่ง่ายเลย ผมจึงจะมารีวิวแค่ข้อมูลเบื้องต้นและปริศนาที่มันยากจริงๆก่อนนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ดันเจียนเขาวงกตคือดันเจียนที่รวบรวมด่านอันแสนหลากหลายมาให้เราได้เล่นกัน โดยดันเจียนนี้จะมีทั้งหมด ห้าสิบ ด่าน ทุกๆ สิบ ด่าน เราจะได้เจอกับบอสหนึ่งตัวที่มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามลำดับชั้น โดยจะแข็งแกร่งที่สุดในชั้นที่ ห้าสิบ และถ้าผ่านชั้นที่ ห้าสิบ ไปได้แล้ว ก็จะถือว่าเล่นจบดันเจียนเขาวงกตในขณะนี้ ซึ่งในอนาคตไม่แน่ว่าอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมมาก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ดันเจียนเขาวงกตจะประกอบไปด้วยดันเจียนสี่รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเขาวงกตปริศนา เป็นด่านที่เน้นไปที่การไขปริศนาเพื่อผ่านด่านให้ได้เป็นหลัก เลเวลและความเก่งของฮีโร่นั้นแทบไม่มีผลกับการเล่นเขาวงกตรูปแบบนี้เลย สมองคนเล่นล้วนๆนะครับ ที่จะทำให้ผ่านด่านเหล่านี้ไปได้ ดันเจียนรูปแบบที่สองคือเขาวงกตวิ่ง เป็นด่านที่เน้นไปที่การวิ่งผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปในระยะเวลาที่กำหนดก่อนที่ทางจะถูกปิด ซึ่งด่านเหล่านี้เราจะเริ่มด้วยการกดสวิตช์สีแดงเพื่อเปิดทาง และเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเราเดินออกมาจากสวิตช์เมื่อไหร่ ระยะเวลาจะถอยหลังและเริ่มนับทันที เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ก่อนที่เวลาจะหมด เขาวงกตวิ่งนั้นมันไม่ยากเลยถ้าเราควบคุมตัวละครจนชำนาญแล้ว แต่ถ้ายังคุมตัวละครได้ไม่ชำนาญเท่าไหร่ มันจะกลายเป็นด่านที่ยากขึ้นมาโดยทันที เขาวงกตรูปแบบที่สามก็คือ เขาวงกตต่อสู้ปกติ เป็นด่านที่เน้นต่อสู้กับศัตรูไปเรื่อยๆ เมื่อกำจัดศัตรูจนหมดแล้ว ก็จะสามารถผ่านด่านได้เลย ด่านจะยากหรือง่ายนั้นก็ขึ้นกับความเก่งของทีมเราด้วย ถ้าทีมของเราเก่งมากก็ผ่านได้อย่างง่ายๆ แต่ถ้าทีมยังไม่พร้อมก็อาจจะผ่านได้ยากหน่อยนะครับ แต่บอกเลยว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปหรอกนะ แล้วก็ดันเจียนรูปแบบสุดท้าย รูปแบบที่สี่ก็จะเป็นเขาวงกตต่อสู้บอส เป็นด่านที่เน้นไปที่การต่อสู้กับบอสประจำด่านเป็นหลัก ไม่ซับซ้อนแต่อาจจะยากมากถ้าทีมไม่พร้อมนะครับ ดันเจียนเขาวงกตทั้ง ห้าสิบ ชั้นนั้นมันไม่ยากมาก โดยด่านแต่ละด่านจะอยู่ในระดับ Easy จนถึง Normal เท่านั้น หากเปรียบเทียบกับด่านอื่นๆภายในเกม ถึงกระนั้นก็จะมีบางด่านที่มันยากมากกว่าปกติ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเขาวงกตปริศนาและเขาวงกตวิ่งที่ต้องใช้การสังเกตและความชำนาญในการบังคับฮีโร่พอสมควร วันนี้ผมจึงได้ทำการคัดด่านเขาวงกตที่มันยากจริงๆมาให้ พร้อมทั้งบอกวิธีการผ่านให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งหัวร้อนกันในเกม เรามาเริ่มกันที่ด่านที่ ยี่สิบสาม กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ด่านที่ ยี่สิบสาม นี้จะเน้นไปที่การโดนผีหลอกให้ถูกเส้นทาง ถ้าเราโดนผีหลอกถูกเส้นทางเราก็จะไปถึงเส้นชัยได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าถูกผีหลอกผิดเส้นทางเมื่อไหร่ เราก็จะต้องมานั่งวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถูกผีหลอกถูกเส้นทางนะครับ อ่า ซึ่งด่านนี้จะมีทั้งหมดสอง section section แรกจะไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางตรงๆ ไม่ได้มีความ ซับซ้อนอะไรมาก แต่มันจะมายากตรง section ที่สองนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีผ่านกันเลยดีกว่า วิธีการผ่านก็คือตรงจุดเริ่มต้นของ section ที่สอง ให้เราเดินลงมาจนสุดทาง เพื่อโดนผีตัวล่างหลอกซะก่อน ตัวละครของเราจะโดนผีหลอกไปทางซ้าย ซึ่งมันจะชนกำแพงถูกไหม พอชนกำแพงแล้วอย่าขึ้นหรือลงนะครับ ให้เพื่อนๆเดินย้อนกลับมาที่ทางแยกก่อน แล้วเดินลงมาข้างล่างเพื่อโดนผีหลอกอีกรอบ การโดนผีหลอกรอบนี้ เราจะสามารถพุ่งไปหาเส้นชัยได้เลย แต่พอถึงเส้นชัยแล้วก็อย่าพึ่งประมาท เพราะความพีคมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ถ้าเราเผลอวิ่งหรือเดินเกินไปแม้แต่นิดเดียว ฮีโร่ของเราจะโดนหลอกให้กลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง และทีนี้เราก็ต้องมานั่งโดนหลอกกันใหม่ ดังนั้นเมื่อมาถึงจุดใกล้เส้นชัยแล้ว ให้ขยับทีละนิดจนกว่าไอคอนพูดคุยกับเส้นชัยจะปรากฏ เอาแค่มีไอคอนขึ้นมาก็พอนะครับ จากนั้นก็ผ่านด่านได้เลย ด่านที่ สามสิบเจ็ด ด่านนี้เป็นด่านที่คิดเองและปวดหัวมาก เพราะการดันหินแต่ละก้อนนั้นไม่ได้ดันกันแบบตรงตัว แต่จะต้องคิดและมี step การดันที่เป๊ะกว่าปกติ แล้วถ้าดันพลาดก็จะต้องมานั่งเริ่มใหม่ทันที ซึ่งถ้าผมอธิบายเป็นคำพูดอย่างเดียวก็จะงงกันเปล่าๆ เรามาดูคลิปวิธีการดันหินไปพร้อมกันเลยน่าจะง่ายที่สุดนะครับ ในสอง section แรกจะไม่ยากเท่าไหร่ในส่วนของความซับซ้อน เพราะดันไม่กี่ทีก็ผ่านแล้ว แต่กว่าจะคิดออกมาจนถึงจุดนี้ได้นี่ยากพอตัวเลย เพราะเพื่อนๆจะเห็นว่าการดันแต่ละครั้งนั้นมันดันไม่สุด และต้องหันเปลี่ยนทิศไปเรื่อยๆ ซึ่งมันซับซ้อนกว่าปริศนาก่อนนะ ซึ่งถ้าคิดไม่ออกก็จะติดยาวเลยแบบผมตอนแรกนะครับ ที่ติดเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าๆ แต่ถ้าคิดออกปุ๊บก็จะเห็นเลยนะว่ามันดันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ในส่วน section ที่สามนั้นจะหินและกินเวลามากที่สุด เพราะว่ามันต้องดันกันวนรอบ map เลยทีเดียว แถมดันเกินก็ไม่ได้ ดันขาดก็ไม่ได้ ขาดขาดเกินเกินนิดเดียวนี่เริ่มใหม่หมด ต้องเป๊ะๆเท่านั้นถึงจะผ่าน ดังนั้นถ้าไม่อยากหัวร้อนดูวิธีการผ่านด่านนี้ให้จบไปเลยจะดีที่สุดนะครับ เรามาดูวิธีการผ่านด่าน section ที่สองกันต่อ ก่อนอื่นให้เราผลักหินก้อนใหญ่ไปเหยียบสวิตช์สีแดงทางซ้ายเพื่อเปิดหินข้างบนซะก่อน จากนั้นให้เราถือคบเพลิงและไปเหยียบสวิตช์ทางซ้ายบนเพื่อจุดไฟ เมื่อไฟติดให้รีบวิ่งไปต่อไฟเพื่อให้ไฟลามไปทางขวาโดนระเบิดเพื่อทำลายหินทางซ้ายทันที จากนั้นให้เราถือคบเพลิงนี่แหละไปจุดไฟที่ไม้ทางซ้ายล่างเพื่อให้ไฟลามไประเบิดหินทางข้างหลัง เพียงเท่านี้หินทั้งหมดก็จะถูกทำลาย จากนั้นให้กะระยะคบเพลิงกั้นกระแสไฟฟ้าทั้งสองเส้นเพื่อเปิดทางไปสู่เส้นชัยเหมือนระเบิดตอน section หนึ่งก็เป็นอันจบ ถ้าจังหวะดีโยนทีเดียวก็ได้เลย แต่ถ้าจังหวะไม่ดีก็ต้องโยนกันบ่อยหน่อยนะครับ ด่านที่ สี่สิบเอ็ด ด่านนี้เป็นด่านที่หัวร้อนมากที่สุด เพราะนอกจากจะจับเวลาเราแล้ว มันยังมีผีที่จะหลอกเราจนฮีโร่ควบคุมไม่ได้อีก กว่าจะผ่านด่านนี้ได้นี่โดนเป็นหลายนาทีอยู่นะครับ ถ้าอธิบายเป็นคำพูดนี่งงแน่ เอาเป็นว่าไปดูคลิปที่เป็น step การผ่านกันเลยดีกว่านะครับ เสร็จแล้วก็วิ่งตามได้เลยนะ เมื่อดูจบแล้วก็ step การวิ่งเนี่ยไปวิ่งตามได้เลยนะครับ บอกเลยว่าผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด่านที่ สี่สิบแปด ด่านนี้เป็นด่านที่ใครหลายๆคนน่าจะติดกัน เพราะมันเป็นด่านที่ไม่สามารถใช้วิธีการธรรมดาผ่านได้ มันต้องใช้เทคนิคลับที่น้อยคนนักจะรู้ในการผ่านเท่านั้น โดย section ที่หนึ่งนั้นไม่มีอะไร แค่แบกถังและระเบิดหินเพื่อเชื่อมไฟฟ้าให้ประตูเปิดเท่านั้นเอง แต่ section ที่สองนี่แหละคือจุด peak ก่อนอื่นให้เราเอาถังระเบิดมาใส่มือ แล้วโยนไปให้โดนลูกแก้วทางด้านล่าง เพื่อทำการผลักหินแดงด้านบนขึ้นมาให้ได้ซะก่อน จากนั้นให้ผลักหินทางด้านซ้าย เพื่อจุดคบไฟทางด้านขวา เมื่อจุดแล้วให้เหยียบแท่นเร่ง speed เพื่อไปยังส่วนถัดไป เมื่อมาถึงส่วนถัดไปแล้ว เราจะต้องขอถังระเบิดลุงมา แล้วทำการโยนถังระเบิดพร้อมกับเดินไปเหยียบแท่นเร่ง speed ข้างหน้า เพื่อใช้ถังระเบิดเป็นกำแพงนะครับ ถ้าทำสำเร็จฮีโร่ของเราจะโดนถังระเบิดหยุดเอาไว้ แต่ถ้าไม่สำเร็จฮีโร่ของเราจะถลายกลับมาที่จุดเริ่มต้น ตรงจุดนี้มันจะยากมากๆ ให้ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จเลยนะครับ เมื่อสำเร็จแล้วให้เราคุยกับลุงคนที่อยู่ข้างล่างเพื่อขอถังระเบิดมาใหม่ จากนั้นให้เราขึ้นแท่น speed อันที่สองที่ชี้เส้นทางไปทางขวา ซึ่งจะเป็นเส้นทางที่ถังระเบิดจะถูกจุดไฟและระเบิดพอดีกับสวิตช์ เมื่อเราถลายผ่านมาแล้ว อย่าเพิ่งลงไปที่แท่นเร่ง speed ด้านล่างเด็ดขาด ให้ไปขอถังระเบิดจากลุงข้างบนมาก่อน แล้วค่อยเหยียบแท่นเร่ง speed เพื่อไปต่อ จากนั้นเราจะถลายมาจนถึงเส้นชัยนะครับ แต่มันจะถูกหินสีฟ้าบังอยู่ ให้ปาถังระเบิดแบบแม่นๆไปที่ลูกแก้วเพื่อสลับสีเป็นอันจบด่านด่านนี้ผมแนะนำให้เราบังคับตัวฮิลอย่างมิยะหรือฟาวีเอาไว้ เพราะด่านนี้เราจะเจ็บตัวตลอดเวลาจากระเบิด ถ้าผ่านได้เร็วก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ถ้ามันผ่านได้ไม่เร็วเนี่ย มีโอกาสที่ตัวละครของเราจะตายก่อนได้นะครับ ต่อให้เป็นมารีน่าก็เถอะ ก็แทงไม่ไหวอยู่ดี ดังนั้นเอาตัวฮิลมายืนไว้ แล้วก็คอยฮิลไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านจะดีที่สุดนะครับ ด่านที่ สี่สิบเก้า ด่านนี้ไม่ยากมาก เพราะแค่กดสวิตช์เพื่อเปิดทางเท่านั้นเอง แต่ความท้าทายมันอยู่ตรงที่เราจะต้องกดสวิตช์ตามลำดับเพื่อประตูมันเปิดจนกว่าเราจะผ่านไปได้ เพราะประตูแต่ละอันมันมีระยะเวลาปิดไม่เท่ากันนั่นเอง โดยใน section ที่หนึ่งและสองนั้นมันจะยังไม่ยากมาก แต่จะมายากตรง section ที่สาม ซึ่งใน section ที่สามนั้นให้เราเหยียบสวิตช์สองอันซ้ายสุดก่อน โดยให้เหยียบสวิตช์ซ้ายบนและซ้ายล่างตามลำดับ เพื่อเปิดทางให้เราขึ้นไปเหยียบสวิตช์ด้านบนได้ จากนั้นให้เหยียบสวิตช์ค้างเอาไว้ก่อนเพื่อทำการเตรียมตัวนะครับ เมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้วให้เพื่อนๆโดดลงไปทางซ้ายสุด แล้ววิ่งเหยียบสวิตช์อันซ้ายบน ซ้ายล่าง และขวาล่างตามลำดับให้เร็วที่สุด เมื่อเหยียบหมดแล้วประตูทั้งหมดจะเปิดออก ก็ให้เราเดินผ่านพวกประตูเหล่านี้ให้ได้เร็วที่สุด ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้สวย เราจะผ่านด่านนี้ไปได้ทันทีนะครับ และนี่ก็คือรายละเอียดของเขาวงกตพร้อมวิธีผ่าน หก ด่านยากในเกม Guardian Tales นะครับ จะเห็นว่าถึงเป็นแค่ด่านระดับง่ายถึงปานกลาง แต่มันก็ยังมีการกวนประสาททำให้ด่านมีความยากอยู่ดี แต่นี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะของจริงมันอยู่ที่หอคอยปราสาทลอยฟ้ากับเขาวงกตธาตุต่างหาก ซึ่งผมจะทำการรีวิวต่อไปในอนาคตนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถผ่านด่านต่างๆเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์และกด sub ช่อง YouTube Mustplay ไว้ด้วยนะครับ ติดตามคลิปไกด์ใหม่ๆที่จะลงได้ที่นี่เลย แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปอ่านบทความในเว็บ Mustplay ด้วยนะครับ ผมเขียนบทความดีๆเกี่ยวกับเกม Guardian Tales เอาไว้เพียบเลย น่าจะช่วยเพื่อนๆได้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ Facebook Mustplay ด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆได้จากที่นี่เลย สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ